สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์มวันนี้พาเพื่อนๆมาดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ แปลงนี้เคยทำคลิปช่วงหน้าแล้งนะครับที่เอา ปุ๋ยคอกนะครับขี้วัวมาใส่นะครับตอนนี้ก็มีฝนมาค่อนข้างสม่ำเสมอค่อนข้างที่จะยาวเร็ว นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการขาดปุ๋ยอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเอาขี้วัว นะครับมาใส่ได้ทั่วทั้งแปลงก็จะกระจายเป็นจุด แล้วก็เมื่อวันสองวันนะครับก็เพิ่งเอาปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ ก็หลังจากผ่านแล้งมาเข้าสู่หน้าฝนนะครับก็มันก็จะยังไม่งามเสมอทั้งแปลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็จะมีพวกวัชพืชนะครับหญ้าตามธรรมชาตินะครับที่มีเมล็ดตั้งแต่ฤดูแล้งนะครับพอเจอฝนเขาก็งอกใหม่ แล้วก็จุดที่เราใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวไว้นะครับมันก็จะมีพวกพืชนะครับที่มากับขี้วัวปนมาด้วยนะครับก็จะในฤดูฝนเนี่ยก็จะตัดสักหนึ่งครั้งนะครับก็จะกลับเข้ามาสู่ ภาวะปกตินะครับมีหญ้าปนน้อยลงนะครับหญ้าก็จะมีแพงโกล่าเดี๋ยวพาไปดูจุดที่เราใส่ขี้วัวนะครับที่ผมใส่ขี้วัวเนี่ยผมจะเน้นตรงที่ มันตายนะครับตายเป็นเวิ้งใหญ่ๆเนื่องจากดินแปลงเนี้ยนะครับเป็นดินถม นะครับก็คือเราถมที่เนื่องจากตรงนี้มันเป็นแอ่งนะครับก็เอาดินมาถมดินที่มาถมมันก็จะมีทั้งดินที่ดีแล้วก็ไม่ดีจุดที่มันไม่ดีนะครับในฤดูแล้งมันก็จะยืนต้นตายนะครับเนี่ยพาไปดู ก็จะตายเป็นเวิ้งแบบนี้นะครับตอมันตาย ก็แบบนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวแพงโกล่าที่เขามีอยู่ด้านข้างเดี๋ยวเขาจะเลื้อยไปคุมเหมือนเดิม ผมก็จะเน้นจุดแบบนี้ครับจุดไหนที่มันตายเวิ้งใหญ่ๆก็จะเอาขี้วัวเราเห็นแล้วครับว่าหญ้าแพงโกล่าจุดไหนที่เราขาดน้ำหรือมีการยืนต้นตายแสดงว่าดินไม่ดีผมก็เน้นนะครับเนี่ยตรงที่เป็นงามๆเนี่ยคือตรงที่เราใส่ขี้วัวไว้เอามาโรยๆไว้แล้วก็จุดที่เห็นผักหญ้าอะไรพวกนี้นะครับก็คือจุดที่เราใส่ขี้วัวมันมีเมล็ดหญ้าตามขี้วัวมาถ้าเป็นขี้วัวที่เราอาจจะไม่ได้หมักนะครับมันก็อาจจะมีแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็จุดใหญ่ๆแบบนี้ดินแห้งตายนะครับอันนี้คือ ไม่มีเวลาเอามาใส่ไม่ครบนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวฤดูฝนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยเข้ามาคุมเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะมีพวกผักบุ้งพวกวัชพืชอื่นๆนะครับได้ตัดสักหนึ่งรอบก็จะดีขึ้นส่วนผักบุ้งก็จะเอายากหน่อยนะครับแต่ว่าฤดูแล้งเขาก็จะหายไปฤดูฝนก็จะกลับมาอีกรอบนะครับ ตอนนี้นะครับก็ฝนมาถี่ๆนะครับเพื่อนๆทักเข้ามาเยอะเลยนะครับต้องการพันธุ์หญ้าแพงโกลาไปปลูก ผมไม่มีนะครับ ผมไม่มีหญ้านะครับเนื่องจากปีนี้ ที่ทำงานนะครับได้ผู้บริหารใหม่นะครับ งานก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยปล่อยวัวเข้าแปลงหญ้านะครับแปลงที่มันยาวๆก็เลยไม่มีปล่อยแปลงซะส่วนมากนะครับแปลงที่จะเอาไว้ตัดไว้เป็นพันธุ์ก็เลยต้นฝนเนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะลงคลิปแพงโกล่าเท่าไหร่นะครับเพราะลงทีไรเพื่อนๆก็ทักเข้ามาแต่ละเราไม่มีหญ้าให้เพื่อนๆนะครับก็ผิดหวังไปตามๆกันนะครับตัวนี้ก็รอตัดให้วัวนะครับ รอตัดให้วัวผมก็ยังมีแปลงที่จะต้องปลูกเพิ่มอีกประมาณ 3-4 ไร่นะครับเพื่อรองรับวัวนะครับที่กำลังจะคลอดภายในปีนี้นะครับก็รวมๆปีนี้ก็น่าจะได้วัวสักประมาณ28ตัวนะครับ ก็นะครับ เทียบกับฤดูแล้งตอนที่ผมมาใส่ปุ๋ยนะครับมันก็แตกต่างกัน เห็นไหม ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับก็มีตายนะครับสำหรับปลูกแล้วนะครับมันตายเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงครับก็จุดไหนที่ตายเยอะๆนะครับ ก็เอาปุ๋ยไปล่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวเขาได้กลิ่นปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็จะเลื่อยใช่ไหมเนี่ยจุดไหนที่เขายืนต้นตายนะครับเดี๋ยวเขาก็เลื่อยมาคุมปกตินะครับมีพื้นที่ว่างเขาก็จะมาทันทีเนี่ยพื้นที่แบบเนี้ยเดี๋ยวก็มาปีที่แล้วก็เต็มนะครับแบบเนี้ยโซนเขา เราก็จะเห็นสภาพพื้นที่เราของเราแล้วนะครับว่าจุดไหนดินดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับจุดที่ดินดีก็ไม่ต้องไปเน้นนะครับเน้นจุดดินไม่ดีก่อนเลยนะครับมันก็จะได้งามส่วนโซนข้างบนเนี้ยนะครับก็จะขาดปุ๋ยเราก็ไม่ได้โรยนะครับ นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับแปลงนี้ก็คือปลูกโดย เอาท่อนพันธุ์วางกับพื้นแล้วก็ใช้เสียมเสียบเข้าไปนะครับในช่วงวันที่5ที่4ที่5พฤษภาคมนี่แหละครับแปลงนี้ก็ น่าจะ2ปีแล้วก็ครบ2ปีพอดีนะครับ โซนเนี้ยนะครับได้ปุ๋ยเคมีเห็นไหมก็เริ่มเขียวจุดไหนที่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยไม่ทั่วถึงก็จะมีเหลืองๆบ้างเห็นชัดเจนครับ ถ้าฝนมานะครับก็ค่อยมาซ้ำอีกรอบในจุดที่มันเหลืองๆนะครับ ก็หว่านปุ๋ยไม่มืออาชีพครับหว่านข้าวก็เหมือนกันหว่านปุ๋ยข้าวเนี่ยครับ ไม่เขียวทั้งแปลงก็จะเขียวเป็นหย่อมๆก็ค่อยมาซ้ำอีกรอบนะครับเราไม่ใช่มืออาชีพในการหว่านปุ๋ย นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูครับในการดูแลแปลงหญ้านะครับก็เตรียมแปลง ฤดูแล้งเพื่อจะรองรับหน้าฝนถ้ามีปุ๋ยคอกนะครับใส่ปุ๋ยคอกได้ก็ยิ่งดี เป็นขี้ไก่ขี้วัวได้หมดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ปุ๋ยเคมีก็แพงยูเรียก็ 1,500 1,600 นะครับต่อถุง มันเป็นราคาที่สูงต้อง คิดหนักเลยครับในการซื้อปุ๋ยยูเรียมาใส่นะครับ ส่วนราคาท่อนพันธุ์นะครับผมก็ยังยืนพื้นอยู่ที่3 บาทต่อกิโลนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีจำหน่ายให้เพื่อนๆนะครับแต่ว่าผมก็ยังยืนราคานี้แหละนะครับ เพื่อไม่ถือว่าขายเพื่อจะเอากำไรอะไรมากนะครับขายเพื่อจะแบ่งให้เพื่อนๆไปปลูกนะครับเนื่องจากเราก็เลี้ยงวัวด้วยกันเนาะ อยากให้ได้พันธุ์หญ้าไปปลูกในราคาที่ จับต้องได้ เอาไปเล็กๆน้อยๆพอได้ขยายพันธุ์นะครับปลูกสัก1 งาน 2 งานหรือ1 ไร่นะครับเพื่อจะขยายแปลงในอนาคตต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็พาชมแปลงประมาณเท่านี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ